โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมอีกครั้งนะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่ Channel DeftSheep นะครับผมเราคงยังอยู่กันกับการตามหาแฟนพันธุ์แท้ Avatar The Last AIRBENDER นั่นเอง ในครั้งนี้นะผมเป็นควิสครั้งที่ สิบเอ็ด ของเราแล้ว มากันในหัวข้อโลกวิญญาณ เหมือนเดิมครับผมใครที่ชนะนะครับก็จะได้รับเสื้อตัวนี้ไปเลย วันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าเหล่า member จะตอบคำถามกันได้หรือเปล่า ไปด้วยกันเลย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Avatar The Last AIRBENDER Quiz แห่งช่อง DeftSheep ครั้งที่ สิบเอ็ด ในหัวข้อ Spirit World โลกวิญญาณนั่นเอง วันนี้มีผู้เข้าแข่งขัน สาม คน แล้วก็มี spy อยู่ สอง คนมาแอบดูด้วย เล่นกันแค่ สาม คนนะวันนี้ เรามาดูกันสิว่ามีใครกันบ้าง ไป นี่มีฮาน่า มีเจ แล้วก็มีเคนนะครับผม มี ยี่สิบ ข้อเหมือนเดิม กฎกติกาเหมือนเดิม ตอบผิดโดนหักหัวใจ ทุกคนต้องเล่นรอบเท่ากันถึงได้ผู้ชนะ เจอยากไปโลกวิญญาณไหม
ไปหาไอโลไปกินชา
ไปหาลุงไอโร นี่ไง นั่งอยู่นี่ไง เอามา ถ้างั้นก็เข้าสู่ควิสเลยก็แล้วกัน วันนี้เราจะเริ่มที่วิญญาณตัวแรกๆ คือ ไอ ไอ หรือก็คือฮาน่านั่นเอง ฮาน่ามาเลือกมาเลย เอ้ย ลืม ก่อนที่จะไปเรามาดูลุงกันก่อน <laughs> มีใครอยากเห็นลุงในเวอร์ชั่นโลกวิญญาณแล้วบ้าง
รอดู ทางจะเป็นอย่างไรนะ
มา ถ้างั้นก็สาม สอง หนึ่ง
อ้อ
มาพร้อมกับการน้ำชาของหวานนั่นเอง ตัดผมด้วยนะเห็นป่ะ ผมร่วง ประมาณนี้ ลุงจะอยู่ในสภาพนี้แหละ หาหน้ามา เลือกมาเลย หนึ่งถึงยี่สิบ ข้อไหนดี
อืมข้อเจ็ดไปเลยเลขนำโชคเก่า
ข้อเจ็ดนะนะ
ละมั้ง
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลย คนที่ไม่ได้อ่านคอมิกเนี่ย ไม่น่าจะตอบได้ พี่บอกเลย คำถามก็คือ เคมูริคาเกะเกิดจากอะไร
อ๋อวิญญาณของแม่ที่พลัดพรากจากลูกหรือเปล่า <chuckles> ประมาณเนี้ย
วิญญาณของแม่ที่พลัดพรากจากลูก ยืนยันคำตอบหรือเปล่า นั่นคือคำถามที่น่าสนใจมาก
โอ้โหมีแค่นี้ก็ยืนยันไปเลย
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
อืมนะตก
เก่งมาก
เย้
จำเคมูริคาเกะได้ไหม เคมูริคาเกะคืออะไร
ที่อสุรากับแก๊งๆไปหลอกกัน
ใช่ มันเป็น เขาเรียกว่าเป็น folklore หรือเป็นตำนานนิทานพื้นบ้าน หลอกให้เด็กกลัว ให้เด็กทำตัวดี ถ้าเด็กทำตัวไม่ดีเนี่ย ก็จะโดนเคมูริคาเกะมาเอาตัวไป เป็นกุศโลบายนั่นเอง ฐานะรอดจากข้อแรกไป ว้าว
เย้
โอเคมา เจ
สิบสามพี่สิบสามครับ
ข้อสิบสาม เนี่ยนะ ทำไมเจชอบเจอคำถามแบบนี้นะ ข้อสิบสาม เนี่ย มี choice
โอ้อีกแล้ว
ใช่มี choice คำถามก็คือ อะไรต่อไปนี้ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับ Harmonic Convergence รู้จัก Harmonic Convergence ใช่ไหมภาษาไทยพี่เรียกว่าพิภพบรรจบนั่นเอง เรามาดู choice กัน กอไก่เมื่อเกิด Harmonic Convergence ขึ้นแล้ว ประตูวิญญาณเหนือและใต้จะมาบรรจบกัน ขอไข่ Harmonic Convergence ครั้งล่าสุดเกิดขึ้นในปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เอ จี คอควายเมื่อเกิดขึ้นราวาจะต้องปะทะกับวาตูทุกครั้งไป งองูปรากฏดักอวตารเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ข้อไหนไม่ถูกต้อง
ข้อขอไข่พี่
ข้อขอไข่ยืนยันคำตอบไหม
ครับผม
ข้อขอไข่เป็นคำตอบที่เก่งมากถูกต้อง
เฮ้ยอืม
มันเกิดขึ้นในปีไหนครั้งล่าสุด มีใครตอบได้ไหม
จำไม่ได้พี่
อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนั่นเอง สิบสามไปแล้ว วันนี้ทุกคนตอบได้ง่ายๆเรื่อยๆชิวๆเนาะ มาที่เคนดีกว่ามา
สิบสี่ครับ
ไม่มีใครเคยแย่งเลขนี้ไปจากเคนได้เลย มันจะเป็นคำถามที่เป็นภาพนะ
<laughs> ไหวนะลูกช่วยด้วย
มา นี่คือภาพของวิญญาณตนใด และจะปรากฏใน สาม สอง หนึ่ง ขึ้นมาเลย
เอ้ยเจเนอรัลโอไดออนพี่
เจนอโอไดออนยืนยันคำตอบไหม
ครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องเก่งมาก ง่ายมาก พี่ลืมเปิดรูปนี่รูปมาแล้ว อุตส่าห์ปิดไปทั้งรูปแล้วทำไมถึงยังตอบได้อีก
ใน comic ที่พี่ให้ดูอะมันมีฉากเดียวว่าที่แองสู้อย่างเงี้ย
<laughs> แล้วถ้าถ้าพี่ปิดแองไปด้วยจะตอบได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> อ่าโอเค รอบแรกทั้งสามคนรอดไปหมดเลย ตอบได้ทุกคนเลย แสดงว่าควิสรอบนี้มันง่ายมาก ฝีมือพัฒนาขึ้น ใช่หรือเปล่าฮาน่า
อืม
<laughs> ยังไม่เจอข้อยากก็ไม่รู้นะ มาฮาน่ามาต่อเลย ข้อไหนดี
เอาข้อที่หนึ่งเลยพี่
ข้อที่หนึ่งเลยนะ โอเค คำถามก็คือ อะไรทำให้หวังชีธงฝังห้องสมุดของมันลงไปใต้ดิน
เพราะไม่อยากให้มนุษย์ที่ชั่วร้ายมาเอาความรู้ของเขาไปใช้ในทางที่ผิด
ว้าว ยืนยันคำตอบหรือไม่นะ
งั้นไปเลยพี่
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ถึงแม้ว่าจะตอบไม่ตรงกับคำตอบก็ตาม แต่ว่าเป็นอะไรที่สื่อออกมาได้ถูกต้องเลย เก่งมาก รอบนี้เราไปกันไวมากๆเลยนะ เพราะทุกคนรู้คำตอบหมด วันนี้มันจืดๆนะ ไม่เป็นไรไปต่อ เจมา เราไปกันอย่างไวเลยวันนี้ มันๆ
ข้อสามครับ
ข้อสาม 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 โอเค ข้อสาม คำถามก็คือ ใครคือมนุษย์ที่ปรากฏว่าเข้าสู่โลกวิญญาณเป็นคนแรกนะนะ
หวันครับเอ้ยไม่ใช่หวังสิไม่รู้พี่ผมตอบหวันแล้วกัน
หวันนะ
ครับ
ยืนยันนะ
ครับ
หวันเป็นคำตอบที่ ถูกต้องเก่งมาก
เอ้า
เย่
ถูกด้วย
ถูกเก่งมากวันนี้ทุกคนจะตอบให้ถูกให้หมดเลยนะ ทุกคนคุยกันแล้วว่าวันนี้ควิสจะไม่มีผู้ชนะมาเคน
เก้าครับ
เก้าเป็นคำถามที่เกี่ยวกับคำพูดของตัวละครเนี่ยแล้วรู้ว่าพี่ชอบมากเลยฮาน่าโดนไปครั้งที่แล้ว คำถามนั้นก็คือ In the spirit world, your emotions become your reality, especially for the avatar, because you are the bridge between the two worlds. เป็นประโยคที่ใครพูดกับใคร
ไอโลกับคอล่าพี่
ไอโลกับคอล่ายืนยันไหม
ยืนยันครับถ้าผิดก็ก็ผิดเลย
<laughs> โอเคถ้าผิดก็ผิดแต่มันเป็นคำตอบที่ถูกต้องเก่งมากว่าแต่ทำไมช้อยไอ้คำตอบมันจมลงไปข้างล่างล่ะอ่าโอเคถูกต้องเก่งมากวันนี้ไม่ผิดกันเลยนะแสดงว่าทำการบ้านกันมาดีมากหรือพี่คิดควิสง่ายไปก็ไม่รู้
อืม อีกไม่นานหรอกพี่
ใครจะตีใครแตกก่อนมาหาหน้ามา
ข้อสิบเก้าไปเลยพี่
สิบเก้าไปสักไกลเลยสิบเก้า ข้อสิบเก้าเป็นคำถามเกี่ยวกับ การเข้าถึงโลกวิญญาณ คำถามก็คือวันเวลาใดของปีที่สามารถเข้าถึงโลกวิญญาณได้ง่ายที่สุด
หนูรู้แค่อันเนี้ย บอกไปเลยแล้วกันมันรู้แค่เนี้ยช่วงฤดูร้อนกับเมายันรู้แค่เนี้ย
ฤดูร้อน something กับมายัน
นั่นแหละพี่ตอบไปเลย
โอเค ฤดูร้อน something กับมายันเป็นคำตอบที่ <laughs> เป็นคำตอบที่ผิด พี่เสียใจด้วยมีใครอยากจะ
ไม่เป็นไร
มีใครอยากแทรกตอบไหม น่าจะไม่มีคำตอบที่ต้องก็คือ Summer Solstice และ Winter Solstice หรือก็คือวันเหมายันเขาเรียกนามภาษาไทยอีกอันหนึ่งอะ Summer Solstice กับ Winter Solstice อะวันที่กลางวันและกลางคืนสั้นที่สุดของปีนั่นเองอยู่ในตอนที่เจ็ด Spirit World โดนลดไปแล้วหนึ่งหัวใจคนแรกฮาน่า
เย่ในสุดก็ได้บิงโกหนึ่งข้อ
เอาเล่นบิงโกกันนี่หว่าเป็นไงล่ะบิงโกโดนเลย มาเจมา
ขอห้าไปเลยพี่
ข้อห้าข้อห้าไหนดูซิข้อห้าคำถามว่าน่าสนใจมากเราเห็นวิญญาณมามากมายเหลือเกินในเรื่องนี้ หลายตัวมากๆเลยคำถามก็คือ บุมจูคือตัวอะไร
อ่า
<laughs>
อ่า อ่ากระกระต่ายแมลงปอของบูมีพี่
กระต่ายแมลงปอของบูมีมั่นใจไหม
เอ้ย กระต่ายผีเสื้อกระต่ายผีเสื้อ
ผีเสื้อหรือแมลงปอ
กระต่ายผีเสื้อครับ
กระต่ายผีเสื้อ
วิญญาณกระต่ายผีเสื้อของบูมีครับผม
กระต่ายผีเสื้อเป็นคำตอบที่ ผิด
อ่ะ
พี่เสียใจด้วยคำตอบที่ต้องก็คือ
<laughs>
กระต่ายแมลงปอ
อ๋อกระต่ายแมลงปอ
เรียบร้อย
เปลี่ยนทำไม
เฮ้ยไม่เชื่อทำไม
เปลี่ยนทำไม
ว่ามีเดทไปแหละว่ามั่นใจอ่ะ
เชื่อทำไม
ไม่พี่ก็ต้องถามเพื่อยืนยันไงเกิดแบบว่ามันเป็นคำตอบแรกออกมาแล้วไม่ใช่จิตวิญญาณเลยพี่ถามเพื่อยืนยันเฉยๆบางคนอาจจะแบบว่าเวลาสมมติถ้ามันออกคลิปไปใช่ไหมเวลาพี่ถามว่ามีคนตอบมาวิญญาณกระต่ายแมลงปอแล้วพี่ก็พูดออกมาเลยว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องอะไรเงี้ยพี่ยังไม่ได้ถามยืนยันว่ามั่นใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องถามตอนตลอดถึงแม้ว่าในคลิปมันจะไม่ออกก็เถอะ
ไปนะ
เย้มีคนตามมาแล้ว
<laughs> ดูดีใจอ่ะ เคนมา
สิบครับ
มันเป็นสิ่งที่หายไป จากทางใต้หายไปนานมากๆแล้ว คำถามก็คือ Southern Lights หายไปเพราะอะไร
คือแสงใต้อะพี่
ใช่แสงใต้
เดาเลยนะไอ โดนทำลายป่าวิญญาณแล้วก็ไม่มี
โดนทำลายป่าวิญญาณยืนยันคำตอบไหม
ครับ
โดนทำลายป่าวิญญาณเป็นคำตอบที่ ผิด พี่เสียใจด้วย ว้าวรอบนี้ผิดกันทุกคนเลยมีใครอยากจะตอบแทนไหมว่า Southern Lights หายไปเพราะอะไรกันแน่ ไม่มีเหมือนเดิมไม่เป็นไรพี่จะบอกให้คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เพราะเผ่าวารีใต้สูญเสียวัฒนธรรมทางวิญญาณไปในช่วงสงครามร้อยปีนั่นเอง ก็คือไม่มีการฟื้นฟูขึ้นมาเลย แล้วป่าวิญญาณที่ถูกทำลายนะมันอยู่นู่นอยู่เผ่าวารีเหนือนู่น <laughs> อันนั้น
<laughs>
อันนั้นเป็นฝีมือของทอนรักที่เข้าไปจับโจรโดยอุณรักษ์หลอกไป ส่วนป่าวิญญาณใต้ที่ปกคลุม อุ๊ย เดี๋ยวเป็นคำตอบหรือเปล่าไม่บอกดีกว่าอ่า
<chuckles> แสดงว่ามี <laughs>
<laughs> โอเครอบนี้ผิดกันทุกคนเลยนะดีใจจังเลยนะคำถามได้ผลนะ
เย้ตามกันมาติด
<laughs> มา มาที่ฮาน่ามาวนมา
ๆขอสี่ไปเลย
ข้อสี่ไปเลยเรื่องพื้นฐานนะน่าจะทราบกันดีทุกคนนะนะปกติเนี่ยนะเราเข้าสู่โลกวิญญาณเนี่ยมันก็จะเข้าได้หลายทางนึกออกไหมเข้าทางประตูวิญญาณบ้างเข้าฌานไปบ้าง
เอาพี่ อืม
คำถามก็คือ bending ชนิดเดียวที่สามารถใช้ได้เมื่อเข้าสู่โลกวิญญาณด้วยการเข้าฌานคืออะไร
ชนิดเดียว มันดิ่งชนิดเดียว
ใช่
<laughs> อ่า
ตอบ
เอิดไปเลยพี่
Earth Bending อย่างนั้นเหรอ
ยืนยันไปเลย
ยืนยันไปเลยว่าเป็น Earth Bending นะ
<chuckles> ไม่มีอะไรเสียแล้ว
โอเคแสดงว่า ไม่รู้ไม่เป็นไรโอเคเป็นคำตอบที่ผิด
เย
<laughs> มีใครจะตอบไหมครับข้อนี้
้
Airbending เหรอพี่
อะไรนะ
Airbending
แอร์บิดดิ้ง
Air Bending ไม่ใช่
แหวะ
ไฟเออร์พี่
เอาเอาให้หมดเอาให้หมด
ไม่ใช่
โอ้
<chuckles>
เอเนจี
Spirit Bending ไปเลยพี่
Spirit Bending Spirit Bending เป็นเป็น
What
sub skill ของ Water Bending ซึ่ง Water Bending ก็ใช้ไม่ได้ด้วย
ปีดีชั่วอะไรเนี่ยเหรอ
เราลืม Bending ไปตัวหนึ่งอะแต่เมื่อกี้มีคนพูดออกมาแล้วแหละก็คือ Energy Bending นั่นเอง
<laughs>
ในจังหวะนี้ก็คือคอร่าเนี่ยเข้าฌานไปช่วยพวกจินโนล่าที่โดนจับอยู่ในกระเปาะพืชจำได้เปล่าในป่าวิญญาณ
อ๋อนึกออกแล้ว
อ่านั่นแหละแล้วคอร่าคอร่าก็บอกว่าฉันเข้าฌานมานะฉัน bending ไม่ได้ลาวาก็บอกไม่ลืมไปแล้วเหรอแกเป็นวิญญาณเอออะไรอย่างงี้โอเคฮาน่าไปแล้วหนึ่งคนนะเขาเจอข้อสี่ของเธอที่พร้อมกับบิงโกนั่นเอง
เย้ไม่เขาจะไม่ทิ้งความเป็นตัวเอง
ถ้าเจกับเคนตอบผิดทั้งคู่ฮาน่าจะได้ฟื้นคืนชีพ
<laughs>
<laughs> มา ต้องลุ้นให้เจกับเคนผิด
ส่งอาถรรพ์บิงโกให้
เจมาข้อไหนดี
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดนะเจรู้จัก Spirit Oasis ไหม
อ๋อครับครับ
อ่าคำถามก็คือเชื่อกันว่าอะไรอยู่ที่ก้นบ่อของ Spirit Oasis
A Tree of Time
Tree of Time อยู่ใต้บ่อ Spirit Oasis เลยนะ
ครับ
ยืนยันคำตอบไหม
ครับผม
โอเค Tree of Time เป็นคำตอบที่ ผิด
อา
อ่าน่ามีลุ้นเสียใจด้วยมีใครอยากจะตอบไหมมีใครจะตอบไหม
ปลาเหรอพี่
ปลาปลาก็แย่แล้ว
ปลาคาร์ฟเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
ปลาร้า
อ่ะพี่ลองพี่ลองอธิบายเพิ่มเติมนะบ่อวิญญาณเนี่ยมีอะไรอยู่บ้างในในบ่อมีอะไรอยู่
ทุยกะลาไงพี่
ใช่มีทุยกะลาทุยทุยกะลาเป็นอะไร
วิญญาณแห่งดวงจันทร์และวิญญาณแห่งสมุทร
ใช่เป็นวิญญาณดวงจันทร์วิญญาณสมุทรมันคือวิญญาณทั้งนั้นเลยเคยเกิดเหตุการณ์อะไรกับบ่อนี้อีกจำได้ป่ะ
อ๋อยูเออยู่ก้นบ่อเปล่าที่ว่าเอาล่างลงไปนอนอะ
อืม ยูเอ
No ยู เอ No ยู เอ เป็นดวงจันทร์ <laughs> เป็นดวงจันทร์ไปแล้ว บ่อเนี้ยบ่อเนี้ยเคยมีคนหนึ่งโดนฉุดลงไป
อ๋อพระยากุรุ
ใช่คู่มั่นของคุรุก็คืออุมินั่นเองตัวอะไรมาฉุดลงไปก็คือโคใช่ไหมเขาก็เลยเชื่อกันว่าที่ก้นบ่อเนี่ยนะคือทางเข้าโลกวิญญาณยังไงล่ะ
เจ้าโข
จำได้เปล่าตอนตอนแองเข้าฌานในบ่อเนี่ยอยู่ดีๆก็จมหายไปเลย
อ๋อ
เอาบ่อนี่เหรอพี่
เออ เออโพ
บ่อนี้สินึกว่าบ่อไหนล่ะ
เอาจำไม่ได้ละ
อืมบอกเลยไม่ซิดปาโมเอซิสนะ
ไม่ใช่ มาต่อที่เคนกันเคนมา
ข้อสองครับ
ข้อสองเป็นคำถามที่น่าสนใจมากข้อนี้เป็นสาระของโลกวิญญาณเลยก็ว่าได้ คำถามก็คือ ซอกกาบอกกับใครว่าในโลกวิญญาณไม่มีห้องน้ำ
เองกับคาตาล่าพี่
<laughs> แองกับคาทาร่ายืนยันไหม
ครับ
แองกับคาทาร่าสองคนนะเป็นคำตอบที่ <laughs> ผิด
<laughs>
อย่าเล่นต่อ
เล่นต่อทุกคนฟื้นคืนชีพคำตอบที่ต้องก็คือคาทาร่า เพราะตอนนั้นแองกำลังอยู่กับโลคุกำลังนั่ง
อ๋อเออเออ
เบ่งอยู่แล้วคาทาร่าถามว่าคาทาร่าถามว่าเข้าห้องน้ำเหรอซอกกากเลยบอกว่า
<chuckles>
จริงๆแล้วมันก็ไม่มีห้องน้ำนะนะตอนนี้แองกำลังนั่งเบ่งอยู่เดี๋ยวพี่ขึ้นในคลิปให้ดูแองไม่ได้คุยอยู่ด้วยตอนนี้เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะฟื้นคืนชีพกลับมา
ส่งอาถรรพ์บิงโกไหม
<laughs> เล่นกันหมดแน่เลยเล่นกันหมดอีกแน่เลยฮาน่ามา ข้อไหนดี
อืมข้อหกอะไร
ข้อหกนะรู้สึกว่าฮาน่าก็ตอบข้อนี้ไปนี่นะน่าจะมีความรู้เกี่ยวกับสถานที่นี้พอสมควรเลยคำถามก็คือ จุดประสงค์ที่หวังชีธงนำห้องสมุดของมันมายังโลกมนุษย์คืออะไร
<laughs> ชีโทอืมชีโทไปโลกมนุษย์เพื่อเผยแผ่ความรู้
เผยเผยแผ่ความรู้
เพื่อนำความรู้ไปเก็บในห้องสมุดด้วยกันพี่
นำความรู้ไปเก็บน้องเสมอคือมาหาความรู้เพิ่มเติมว่างั้นพี่ถือว่าเป็นคำตอบสุดท้ายนะเพราะเวลาหมดไปแล้ว
อ่าได้พี่ไม่มีปัญหา
มาหาความรู้เพิ่มเติมเป็นคำตอบที่ ผิด <laughs> อันน่ากลับไปตายอีกแล้ว <laughs> มีใคร
ไม่เนาะ
มีใครรู้ไหมข้อนี้ ไม่มีคำตอบที่ต้องก็คือเพื่อแบ่งปันและเสริมปัญญาให้กับเพื่อนมนุษย์อันน่ารักนั่นเองจนเฉานั่นแหละมามาเอาข้อมูลไปทำสงครามอ่ะก็เลยโมโหก็เลยเอากลับลงใต้ดินเลยอย่ามายุ่ง อ่าโอเค
งั้นก็ทำแบบเดิมแบบเดียวกัน
ใช่ <laughs> เออจริงว่ะ <laughs> เจมา
<laughs> ใช่ไหม
ใช่
เออแปดไปเลยแล้วกัน
แปดยินดีกับเจด้วยเจได้ข้อแบบนี้อีกแล้วเป็นข้อช้อยนะ <laughs> คำถามก็คือคำถามก็คือใครต่อไปนี้ ไม่เคยเข้าสู่โลกวิญญาณเลยสักหนึ่งครั้ง มาดูช้อยกันหนึ่ง นายไอตา สอง มูล่าสามฮุนดุนสี่จูลี ใครเอ่ยไม่เคยเข้าสู่โลกวิญญาณเลยสักครั้งเดียว
คนสุดท้ายแค่คนคนสุดท้ายพี่
จูลีเหรอข้อสุดท้าย
ครับ
มั่นใจไหม
ครับผม
จูลี เป็นคำตอบที่ ถูกต้องเก่งมาก
อืม
แสดงว่า confirm แล้วว่าฮาน่าตกรอบนะฮะข้อนี้นายไอตาคือใครคือเพื่อนของคูลุกนี่เองผู้นำคูลุกไปล่าวิญญาณด้วยกัน มูลาคือใคร
ไอของหวานที่ไม่มีสัตว์เลี้ยงอ่ะ
อ่าใช่เป็น cat deer กวางแมว
ตัวเสือ
กวางแมว <laughs> มันเป็นแมวมันเป็น
อ๋อแมวมันต้องเป็นแมวเหรอพี่
cat deer เป็น ใช่เป็นชื่อเป็น
แมวที่ตัวใหญ่มาก
ใช่เป็นกวางแมวของของหวานที่ขี่เข้าโลกวิญญาณไปด้วยกันอะแล้วก็ฮุนดุนใครรู้จักฮุนดุนบ้าง
พี่เล่นเกมใช่ไหมของคอล่า
ใช่มันอยู่ในเกมคอร่านั่นเองนับเป็นคานอนด้วยนะแล้วก็มีจูลีนี่แหละจูลีที่ไม่เคยเข้าสู่โลกวิญญาณเลยสักครั้งเดียวฮุนดุนนี่คืออยู่มาเป็นพันปีแล้วหาโอกาสแก้แค้นอวตาร มาเคนมาต่อเลย
สิบสองครับ
ข้อสิบสองโอเคข้อสิบสองไม่น่ายากมากเคนน่าจะตอบได้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่บ่อยและเกิดขึ้นน่าจะแค่ครั้งเดียวเลยแหละคำถามก็คือ วิญญาณตนเดียวที่ปรากฏว่ามีลูก คือวิญญาณตนใดและมีลูกชื่อว่าอะไร
Matter of Faces พี่ลูกเป็นโคอ่ะมีลูกชื่อโค The Face Stealer แต่แม่คือไอ้ Matter of Faces
ยืนยันไหม
ครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องเก่งมาก Mother of Faces ดูหน้าตาของนางสิ น่ากลัวจังตลกเนาะก็คือแม่มีหน้าเยอะแยะเลยส่วนลูกก็ไปขโมยหน้าคนอื่น
อืมจะป้าไม่มาขอแม่อะ
เออทำไมไม่ขอแม่มาแต่เขาไม่คุยกันนานแล้วเขาปล่อยไปนานแล้วตามประวัติน่ะมาที่ เจ
สิบห้าครับพี่
สิบห้า สิบห้าว้าวเจได้เล่นแบบนี้มาแล้วสิบห้าคือนี่คือภาพของวิญญาณตนใดกันแน่นะนะเรามาดูกัน
อ่า
มาสาม สอง หนึ่งไป
อ๋ออ่าไอ้วิญญาณแพนด้าพี่
ชื่ออะไร
เออไม่นะ
ไม่นะ
ไม่นะไม่จำชื่อมา
ต้องมีชื่อด้วยนะ
ยอมพี่
ยอม
ยอม
โอเคงั้นพี่ถือให้พี่ให้เป็นยอมเลยนะไม่ตอบนะ
ครับ
โอ้เสียดายมีใครอยากตอบไหม
เปยเปยพี่หรือไปไป
<laughs> เฮ้ยไปเฮ้ยไปเฮ้ยไป
เฮ้ยไป
นี่กำลัง
ไม่นะจะแพนด้า
กำลังเบ่งกล้ามอยู่ใช่เขาโกรธที่ป่าโดนทำลาย
ไม่ใช่กำลังทุบบ้านอย่างสะใจเหรอพี่
เขากำลัง flex ใส่พวกเราอยู่ <laughs> เอาโอเคต่อไปเป็นเคนถ้าเคนตอบถูกข้อนี้เคนก็จะชนะไปเลยนะเพราะเป็นข้อที่เล่นรอบเท่ากันข้อไหนดี
<laughs>
คือสิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดว้าวมันจะเป็นในไม่กี่ครั้งนะเนี่ยที่เล่นกันได้จบโดยที่เล่นตอบคำถามไม่หมดเนี่ย <laughs> ข้อสิบเจ็ดก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวเหมือนกันน่าสนใจมากๆเลยอ่า
ไว้นะ
คำถามก็คือวิญญาณตนใดแต่งงานกับมนุษย์
ไอ
อ๋อจำได้แล้ว
ไอไอ้ไม่หญิงเทียนหายพี่เลดี้เทียนหายอ่ะ
เลดี้เทียนไหจีจะคำตอบไหม
ครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องเก่งมากเย่
บราโว
เป็นเคนที่ชนะไปเลดี้เทียนไหคือใครจำได้ไหม comic ชุด The Rift นั่นเองซึ่งเป็นวิญญาณตั้งแต่สมัยโบราณแล้วแหละเป็นเพื่อนสนิทกับ General Odion
หรือแฟนพี่
<laughs> ไม่ใช่แฟน
โอ้พี่ผมจิ้นอ่ะไอ้เจเนอเรลกับคนเนี้ยแต่ไปแต่งงานวันนู้นซะงั้น
General Odion เป็นไอ้นี่เป็นองครักษ์ของ Lady เทียนไหแล้ว Lady เทียนไหเนี่ยคือแบบมีความแคร์มนุษย์อยากจะดูแลปกป้องมนุษย์ก็เลยจำแลงกายทิ้งร่างวิญญาณตัวเองกลับมาเป็นมนุษย์แล้วก็เสียชีวิตในฐานะมนุษย์เป็นวิญญาณเพียงไม่กี่ตนเท่านั้นนะที่ตายได้ <laughs> ตายแบบมนุษย์อ่ะ
ก็มีกายะเหมือนมนุษย์ที่
ดูดิเป็นวิญญาณเป็นอมตะไม่ชอบชอบเป็นมนุษย์นี่นับถือคนนี้เลยแล้วก็พอตายเสร็จใช่ไหมก็กลับมาเป็นวิญญาณต่อกลับมาหาแอง <laughs> นั่นแหละกลับมาเป็นนกกระเรียนอ่ะจำได้ไหม
ได้
โอเครอบนี้เท่ากับว่าเคนเป็นฝ่ายชนะไปแล้วก็ได้เสื้อตัวนี้ไปเลยเสื้อ intro นั่นเองเย่ยินดีด้วย
เย่
โอเคทีนี้ในเมื่อเราเล่นกันหมดแล้วเรามาดูคำถามดีกว่าเรียงไปเลยละกันตอบกันเล่นๆเนาะมาเรามาดูกันข้อสิบหกถามว่าพายุที่พัดปกคลุมประตูวิญญาณใต้เกิดจากอะไรชื่อเอ้ยชื่อว่าอะไรเกิดจากอะไร
เฉลยครับพี่
<laughs> ไม่มีใครตอบเลยนะ
เฉลยเลยพี่
<laughs> ทำไมอ่ะ
เฉลยได้เลยนะพี่
ถ้าเคนได้ข้อนี้นะก็จะตอบไม่ได้หรือว่าตอบได้
ได้ไม่ได้
<laughs> คำตอบที่ถูกต้องก็คือพายุนี้เนี่ยชื่อว่า Everstorm แล้วก็เกิดจากวิญญาณมืดที่โกรธแค้นที่ถูกละเลยจากโดนทิ้งวัฒนธรรมเกี่ยวกับวิญญาณไปของเผ่าวาริต้านั่นเอง
กำลังนึกอยู่เลยว่าพายุอะไร
เขาบอกว่า Everstorm เนี่ยพัดมาหลายทศวรรษแล้วหมายถึงแบบโหมกระหน่ำตรงประตูวิญญาณใต้เนี่ยมาหลายทศวรรษแล้วจนแช่แข็งป่าตรงบริเวณที่เป็นประตูวิญญาณใต้เนี่ยแข็งแบบแข็งไปเลยอ่ะแล้วก็ยังมีวิญญาณมืดวนเวียนอยู่แถวนั้นด้วยจำตอนที่คอร่าจะเปิดประตูวิญญาณใต้ได้ไหมที่แบบเจ้านิ้วไปแตะแล้วก็โดนดึงอยู่นั่นอ่ะ อ่าอันนั้นแหละคือกำลังฝ่า Everstorm เข้าไปนั่นเอง สิบแปดนี้น่าสนใจมากนี่คือภาพของวิญญาณตนใด
<chuckles> ยังเหลืออีกหนึ่งข้อ
เอาไป
ไอโร
ไอโร
ไอโรเป็นคำตอบที่ถูกต้องเก่งมากทำไมรู้อ่ะทำไมถึงรู้
โอ้โหพี่หมุนคนเดียวมั้งในเรื่องเนี่ย
ง่ายจังวะ พี่ดูทรง
ง่ายจัง
นี่
เป็นข้อแบบปล่อยใช่ไหมพี่
พี่จะบอกว่า ไอโรเนี่ยนะจำแนกเป็นสปิริตนะพี่บอกให้ <laughs> ไอโรในภาคคอร่าเขาบอกว่าไอโรเนี่ยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง ด้านวิญญาณมีความเกี่ยวข้องมีความเชื่อมต่ออย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับวิญญาณจนสามารถที่จะละทิ้ง กายร่างมนุษย์ของตัวเองออกมาแล้วก็แยกวิญญาณออกมาอยู่ในโลกวิญญาณได้นั่นเองแต่ที่สำคัญก็คือไม่ว่าจะกินเท่าไหร่ในโลกวิญญาณเนี่ย น้ำหนักก็ไม่เพิ่มแล้วก็ไม่ลดด้วย
<chuckles> มันก็ไม่ลด <chuckles>
เผื่อว่าอยากจะรู้ มาต่อไปข้อยี่สิบ The Fog of Lost Souls มีความสามารถอะไร มันคือหมอกกลืนวิญญาณภาษาไทยพี่แปลให้
อ๋อ
มันมีความสามารถในการทำอะไร
ทำให้คนสิ้นหวัง
ทำให้คนเมาในหมอก
ทำให้หลงลืม หลงลืม
<laughs>
หลงลืมตัวเองพี่ แล้วก็ติดอยู่ในนั้น
อ่ามีใกล้เคียงเขาเขาอยู่นิดหน่อยคำตอบที่ถูกต้องก็คือกักขังและหลอกหลอนมนุษย์ด้วยความทรงจำของตัวเองนั่นเอง ทำหน้าที่หลอกหลอนมนุษย์วิญญาณมนุษย์ที่หลงเข้ามาในนี้ ไม่รู้ว่าไอเว่ยเป็นยังไงบ้างป่านเนี้ย
<chuckles>
<laughs> ยังหลอนอยู่เลยเฉา
โดนไปแล้วเนี่ย
เฉายังโดนอยู่มาตั้งกี่ปีโอเคทีนี้ทุกคนคงสงสัยว่าคำถามสำรองคืออะไรใช่ไหม
ใช่ใช่พี่เอาเอาเอา
ขาวพี่
คำถามสำรองเนี่ยนะจริงๆมันอยู่ต่อหน้าพวกเรามาโดยตลอดเลยแหละพี่จะบอกให้คำถามก็คือภูเขาที่อยู่ข้างหลังเนี่ยชื่อว่าอะไร
อะ
ฮะ
<chuckles>
อะ
มันเป็นสถานที่ในโลกวิญญาณและมันมีชื่อด้วย
ขอด้วยคอล่าขึ้นไปอะ <chuckles> จำชื่อไม่ได้
ใช่ เขาลากขึ้นไปทำอะไรจำได้เปล่า
ทำอุปกรณ์
เอาลูกนกมังกรนะขึ้นไป
ใช่พา
ไว้ที่รัง
พาน้องนกมังกรหรือมังกรฟีนิกซ์หรือนกฟีนิกซ์มังกรจำไม่ได้ <laughs> นั่นแหละพาขึ้นไปยอดเขาเพื่อไปรังของมัน คำถามก็คือนั่นแหละ ยอดเขาเนี่ยชื่อว่าอะไร
เหมือนพี่เคยเอามาควิดอยู่ลืมไปแล้ว
ใช่เคยเอามา quiz แล้วรอบนึง เป็น quiz ของไอโลมั้งถ้าจำไม่ผิด
จำจำแต่เหตุการณ์มีจำชื่อเขาไม่ได้
กรรม คำตอบที่ต้องคือ ไฮ ลิโยพีค พิมพ์อย่างนี้ ไฮริโอ Peak
อ๋อ
P E A K Peak ที่แปลว่ายอดเขา
ไฮโยพี
เหมือน เหมือนลากิมะ Peak อันเดียวกัน ส่วนในหัวข้อถัดไปเนี่ยนะ พี่ก็จะอยากให้มันเข้ากับธีมเข้ากับคลิปที่จะลงสักหน่อยหนึ่ง หัวข้อใน quiz ครั้งต่อไปก็คือ
อืม
อวตาร KYOSHI มาเองเลยทีนี้
เฮ้ย อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
อวตาร KYOSHI มาเองเลย รอบหน้าเดี๋ยวจะได้
ในที่สุด
เดี๋ยวจะได้เห็นไอโลแต่งเป็น KYOSHI อีกรอบ <laughs> เพราะแต่งแต่ง
<laughs> ได้
แต่งเป็นซูกิไปแล้วรอบหนึ่งนะ รอบนี้จะเปลี่ยนมงกุฎให้เป็นของ KYOSHI เป็นยังไงกันบ้างครับผมรอบนี้ตอบกันได้เยอะไหมครับ ขอแสดงความยินดีกับเคนอีกครั้งหนึ่งนะผมที่คว้ารางวัลไปได้อีกแล้วนะครับ ในรอบหน้าจะเป็น quiz ของอวตาร KYOSHI มารอลุ้นกันว่ารอบหน้าเนี่ยจะยากง่ายขนาดไหนนะครับ ใครที่อยากร่วมตอบคำถามแบบนี้นะผมสามารถที่จะสมัครสมาชิก แล้วก็เข้า Discord มาพูดคุยกันได้นะครับ กดปุ่มจอยข้าง subscribe นะครับผมเพื่อดูรายละเอียดได้เลย คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากไลค์แล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ